โอ้ชาวพฤหัสคะ วันนี้วันเสาร์นะ คุณยังเป็นคนที่คร่ำเคร่งบ้างานนะ ไม่ได้บ้างานหมายถึงว่าคุณจะเป็นคนลงมือทำนะคะ แต่คุณจะยังคอยสอดส่องและดูแล ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณก็คือให้ลูกน้องทำ แล้วคุณก็ไปเช็คดูว่าโอเคทำได้ตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้หรือเปล่า แล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันที่ก็คือการงานของคุณมันสำเร็จไงจ๊ะ ถือว่าเด่นในเรื่องงานนะ และถ้าคุณจะ คุณเหมาะที่จะเป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะแบบว่าวางอำนาจอย่างเดียว คือใครมีปัญหาคุณก็ยังให้คำปรึกษากับคนอื่นได้เสมอนะ ส่วนชาวพฤหัสที่เป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะมีโอกาสที่มีคนเข้ามาแบบผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตคุณณช่วงนี้ จะเป็นคนที่มีความแบบดูสุภาพอ่อนโยนน่ะ ดูนุ่มนวลน่ะ ดูเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะ ส่วนชาวพฤหัสที่เป็นชายคะ คุณก็จะเป็นคนที่สาวๆเขาชอบเพราะมีความอบอุ่นอยู่ในทีค่ะ